สำหรับพยาบาลห้องฉุกเฉินเราไม่อยากเห็นการตาย
เจอมากที่สุดจากการเสียชีวิตก็คือการบาดเจ็บศีรษะทำให้เกิดการเสียชีวิตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
แล้ววันหนึ่งอาจจะเป็น คนที่บ้านเรา
เมื่อมีอุบัติเหตุบนท้องถนนไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม มันนำมาซึ่งความเศร้าสลด ผมก็ขอให้ทุกท่านอย่าได้เสียกำลังใจ ต้องสร้างกลไกต่างๆ ไม่ให้สิ่งเหล่านี้ได้อุบัติซ้ำเป็นครั้งที่สอง
สสสเองนะฮะเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของสสสในแต่ละปีเนี่ยเราเสียคนไทยนะครับไปจากอุบัติเหตุในท้องถนนเนี่ยถึงปีละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ถ้าเทียบอัตราต่อแสนประชากรคือ ยี่สิบห้า เราตั้งเป้าจะลดให้ได้เหลือ สิบสอง ต่อแสนประชากรจะเห็นว่าลดไปเกือบครึ่งนึงเลยนะครับเราทำให้เกิดการบูรณาการฐานข้อมูลร่วมกันกับภาคีเครือข่ายนะฮะมีการจับมือกันกลุ่มนโยบายให้เกิดนโยบายร่วมกันเห็นเป้าหมายร่วมกันนะฮะแล้วก็เดินงานเกิดการพัฒนารูปแบบต้นแบบในสถานประกอบการในโรงเรียนในชุมชน วิเคราะห์ในบางพื้นที่เนี่ยให้เห็นข้อมูลความชัดเจนแล้วสุดท้ายเราขยายผลต่อมันก็จะทำได้ในวงกว้าง
เมื่อก่อนเราคิดว่าเรื่องความปลอดภัยทางถนนมันเป็นสิ่งที่ไกลตัวจากเรา และหลังจากที่เราร่วมโครงการกับสสสเราคิดว่าอุ๊ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันใกล้ตัวเราที่สุดแล้วเพราะว่าเด็กๆนะคะอยู่กับเราตั้งแต่สองขวบ ถ้าเกิดเราสอนทุกวันโดยคุณครูพูดย้ำๆซ้ำๆทุกวันเด็กๆเขาจะซึมซับค่ะ แล้วเขาก็สามารถบอกต่อคนในชุมชนได้ เด็กพูดต่อผู้ปกครอง ผู้ปกครองพูดต่อให้กับผู้นำชุมชน แล้วก็สถานที่ต่างๆในตำบลดอนคาก็ก็จะจะเห็นถึงความสำคัญของความปลอดภัยทางถนนนะคะ
การจับกุมเนี่ยเป็นมาตรการหนึ่งในการป้องกันอุบัติเหตุ แต่เป้าหมายเราคืออ่าอย่างน้อยก็คือการกวดขันวินัยจราจรคือต้องตระหนักนะครับ อย่างน้อยคุณต้องมีพื้นฐานเลยรถคุณต้องปลอดภัย คุณอย่างน้อยก็ต้องมีแบบขี่จะเป็นแบบขี่อินเตอร์หรือแบบขี่ประเทศไทยก็ได้ ในพฤติกรรมจริงๆอ่ะมันเคยมีเหตุว่าออกจากรถร้านรถเช่าเนี่ยขับไม่เป็นไม่ถึงห้านาทีขับรถออกจากร้านเนี่ยแล้วก็รถพุ่งข้ามเกาะกลางไปรถอีกเลนหนึ่งที่มาเนี่ยชนเสียชีวิต อันนี้เป็นเหตุเหตุจริง
สสองค์กรเดียวทำไม่ได้ต้องจับมือร่วมกันอย่างวันนี้ก็มีการคุยกันเรื่องกองทุนต่างๆถ้าเรามีทุนแล้วมีองค์ความรู้วิชาการแล้วนะครับก็เหลือแต่การปฏิบัติให้เกิด action จริงการใช้อำนาจภาครัฐการสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการที่จะมีพฤติกรรม ลดความเสี่ยงต่างๆวันนี้ฮะมันจะช่วยให้เราถึงเป้าหมายนั้นได้ครับ
ถ้าเกิดว่าทุกคนทุกพื้นที่สามารถรวมพลังกันครับ และให้ความสำคัญกับการที่จะ save ชีวิตของเด็กเยาวชนในรุ่นต่างๆในหมู่บ้าน ให้เด็กทุกคนมีความปลอดภัยได้ โดยมุ่งไปครับที่จะทั้งสร้างนิสัยสร้างวินัย และจนไปสู่การเคารพกฎจราจร สุดท้ายปลายทางก็คือว่าทั้งกฎหมายที่เข้าไปร่วม ทั้งการสร้างวินัยและการสร้างนิสัย จะเป็นจุดสำคัญครับในการที่จะทำให้ประเทศไทยลดอัตราการตายได้เหลือ สิบสอง ต่อแสนประชากรครับ
สานพลังเข้มข้น
สร้างกลไกเข้มแข็ง
เพื่อถนนไทยปลอดภัย